เดี๋ยวเรามาฟัง รายงานผลการปฏิบัติธรรม พระเห็นพระ เมื่อวานนี้ เราได้ฟังเณรเห็นพระกันไปแล้ว แล้วพรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรม คือพระเห็นพระเณรเห็นพระแล้วก็โยมเห็นพระเราฟังเรื่องราวกันมาเยอะแยะแล้ว จะเห็นว่ามีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ วางใจนิ่งเฉยๆสบายๆโดยไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น พอทำใจนิ่งๆว่างๆมันก็เลยไม่ว่าง เพราะมีดวงธรรมผุดมาให้ดูมั้งองค์พระผุด มาให้เห็นบ้าง ซึ่งไม่ได้คิดมาก่อนเลยแต่สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเนี่ย ได้จังหวะและโอกาสมาตอนที่ใจหยุดใจนิ่งนี่แหละ และความสุขที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ก็บังเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่ ได้กระทำอย่างนั้นนะจ๊ะ วันนี้ก็มีกลอนเล็กๆกลอนประตู ไม่ได้ถูกฉันทลักษณ์อะไรหรอก เขาเรียกว่า กลอนตามอารมณ์ พยายามมารทำเรื่องง่ายให้มันยาก แต่พระทำเรื่องยากให้มันง่าย เมื่อรู้แล้วอย่างนี้สบายสบาย จะได้เห็นง่ายๆคืนนี้เอ่ย กลอนตามอารมณ์ สบายสบาย เขียนอย่างสบายสบาย พระครูไม่ใช่นักกลอน <laughs> กลอนมั่ว <laughs> กระผมพระสุเทพ ณัฐกุโล พรรษาหนึ่ง พรรษาหนึ่งต้องฟังไว้ดีทีเดียวแหละแต่ใครพรรษาหนึ่ง อายุ27ปี ขณะนี้จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี จากที่กระผมได้ดูรายการ อนุบาลฝันในฝันเป็นประจำทุกวันนั้น โดยเฉพาะช่วงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เมตตาอ่านผลการปฏิบัติธรรมของนักเรียนอนุบาลนั้น เป็นช่วงเวลาที่กระผมชอบฟังมากที่สุด เพราะฟังแล้วจะรู้สึกใจสบายมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆอยากฟังเรื่องอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคน พูดคุยกันแต่เรื่องการปฏิบัติธรรม ซึ่งทุกครั้งที่กระผมนั่งฟัง จะมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน คือ ทุกครั้งที่ฟังผลการปฏิบัติธรรมของเพื่อนนักเรียนอนุบาลนั้น กระผมจะมีความรู้สึกเหมือนว่า ตัวเองกำลังเกิดประสบการณ์ภายในขึ้น เหมือนตอนนั่งสมาธิ ทั้งๆที่กระผมลืมตาฟังอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกระผมจะรู้สึกเหมือนตัวของกระผมหายไป มีแต่ความโล่งๆว่างๆขึ้นเรื่อยๆอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ เป็นความรู้สึกที่ไม่รู้จะใช้ภาษาอะไรมาเขียนบรรยาย ทั้งๆที่ลืมตาอยู่ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ที่ฟังเรื่องประสบการณ์ภายในครับ ถ้าใครฟังแบบที่ท่านฟัง ฟังดีทำให้เกิดปัญญานะ สุดสูสังลปเตปัญญัง ถูกไหมลูกถูกไหม
ถูกครับ
ฟังดีให้เกิดปัญญา <laughs> ทัทุสูสัง <laughs> ลปเตปัญหังหรือเปล่า ไอ้นี่บาลีมั่วนะเพราะครูไม่ใหญ่ไม่ได้เรียนมา <laughs> ฟังไม่ดีเกิดปัญหา นี่เห็นไหมจ๊ะฟังดีเกิดปัญญา โอ้โห ตัวเบาหายสบาย ไอ้ตรงเนี้ย จะทำให้เราเข้าใจ ในพระไตรปิฎกเพิ่มขึ้น ที่ว่า เวลาพุทธบริษัทสี่ ฟังธรรม จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย บรรลุธรรมาภิสมัยทั้งท่านก็ฟังนั่งฟังอยู่อย่างเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน ฟังธรรมจากที่ครูแม่ใหญ่ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เอามาถ่ายทอด เป็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังแล้วก็เกิดอาการอย่างนี้ คือใจมัน โล่งโปร่งเบาสบายตัวหายไป แล้วก็ มีความรู้สึกเหมือนกับ ตอนที่ตัวมีประสบการณ์เมื่อใจหยุดนิ่งได้ในระดับหนึ่ง คือตัวโล่งๆว่างๆสบายๆหายไปหมด เรื่องประสบการณ์ภายในที่กระผมจะนำมากราบเรียน พระเดชพระคุณหลวงพ่อและนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน ให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ยังไม่ได้เป็นของกระผมนะครับ แต่เป็นประสบการณ์ภายในของพระรูปหนึ่ง ที่ท่านมาเยี่ยมวัดที่กระผมอยู่ ในปัจจุบันเนี้ย ซึ่งท่านชื่อว่าพระสุนันท์ฉายาสิริปุญโญ พรรษา 5ขณะนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยในตอนแรกที่ท่านได้มาเยี่ยมวัดที่กระผมอยู่นั้น เป็นช่วงที่หลวงพ่อ ได้เล่าเรื่องราวที่ฮิตที่สุดในช่วงนั้นคือ เรื่องของหมูแสนรู้ นกแสนรู้เจ้าเพชรเจ้าพลอยและเจ้าแก้ว ซึ่งกระผมก็ได้ชวนท่านมาดูฝันในฝันด้วยกัน โดยนำเรื่องเจ้าเพชรเจ้าพลอยและเจ้าแก้วไปเป็นเรื่องชวนท่านมาดู ซึ่งในตอนช่วงแรก ท่านก็ดูบ้างไม่ดูบ้าง บางทีดูแค่5 นาที10 นาที ก็ไปทำอย่างอื่น ไปจำวัดบ้างเป็นต้น แต่กระผมก็ไม่เคยท้อ ชวนท่านมาดูทุกวัน ซึ่งผลก็ยังคงเหมือนเดิม คือ ท่านยังไม่ได้สนใจดูเท่าไหร่นัก คือมันตามกำลังบุญ ถ้ายังไม่หมดกรรมก็ ยังไม่มีอารมณ์จะดู กระผมยังชวนท่านมาบูชามหาธรรมกายเจดีย์ด้วยกัน ซึ่งท่านก็มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ก็จะมาเป็นส่วนใหญ่ จนกระทั่งวันที่กระผมต้องปีติใจในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร คือวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันบุญใหญ่ของวัดพระธรรมกาย ก็คือ มีพิธีปลูกต้นสน 2,000 ต้น รอบมหาวิหารหลวงปู่ โดยวันนั้นเป็นวันแรกที่กระผมชวนท่านมานั่งสมาธิ หลังจากที่ฉันเช้าเสร็จ ซึ่งกระผมจะเปิดจานดาวธรรม และก็นั่งสมาธิไป พร้อมๆกับพิธีกรรมทางวัดพระธรรมกาย โดยก่อนนั่ง กระผมก็แนะนำท่านว่า ให้ทำตามที่หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ท่านบอก ถ้าทำไม่ได้ ก็ให้นึกถึงอะไรก็ได้ที่ชอบ ถ้าทำไม่ได้ ก็ให้นึกถึงอะไรก็ได้ที่ชอบ ที่นึกแล้ว ใจสบายโอ้สุดยอดเลย สุดยอดกัลยาณมิตรเลย แล้วก็เอาสิ่งนั้นไปไว้ในท้อง พอบอกท่านเสร็จก็นั่งสมาธิไปพร้อมๆกัน โอ้ดีจังนะพุทธบุตรชวน พุทธบุตร มันนั่งสมาธิ แม้ถ้าทุกวัดชวนอย่างนี้ได้นะทั่วโลกนะโอ้อะไรจะเกิดขึ้น จนกระทั่งเสร็จพิธี ก็ไปฉันเพล ในขณะที่ฉันเพลนั้น กระผมก็ถามท่านว่านั่งเป็นอย่างไร ซึ่งคำตอบที่กระผมได้ยินจากท่าน ทำให้กระผมเนี่ยปีติใจมาก คือ ท่านบอกว่าตอนที่ท่านนั่งนั้น ท่านนึกถึง อาหาร ท่านนึกถึงเงาะ เหาะเหาะเหาะ ไม่รู้จักเหาะเหรอเหาะ <laughs> ท่านนึกถึงเงาะ เพราะท่านชอบฉันและก็จำได้ง่าย โดยนึกเงาะ ไปก่อนเอาไว้ในกลางท้อง ผลเงาะนั้นไม่ใช่เงาะป่าซาไก ท่านนึกเงาะไปก่อนเอาไว้กลางท้อง แล้วท่านก็ดูไป เรื่อยๆเงาะก็ค่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆ จนเงาะเปลี่ยนไปเป็นดวงกลมใสสว่างแทน เริ่มต้นอะไรก็ได้แต่ลงท้ายดวงใสๆเป็นเอง เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็มีรูกลวงๆใสๆ กลางดวงกลมใส ท่านก็ดูไปเรื่อยๆและสักครู่ท่านก็รู้สึกเหมือนไปอยู่ท่ามกลางความโล่งๆว่างๆมากขึ้นไป เรื่อยๆ จนกระทั่งสัพเพ ก็ผมฟังแล้วก็ปีติใจมาก เพราะไม่คาดคิดว่าท่านจะมีประสบการณ์ภายในที่ดีมาก เพราะท่านเพิ่งจะนั่งตามวิธี ที่หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ได้เมตตาแนะนำเป็นครั้งแรก เด็กบางคนเนี่ย ให้นึกซาลาเปาพอนึก อย่างอื่นนึกไม่ออกอันนั้นบอกหนูลองนึกซาลาเปาสิ ได้แล้วครับได้แล้วค่ะ ใส่หวานใส่เค็ม ใส่เค็มครับ รู้ได้ไงใส่เค็มมันย่นย่น เข้าท่าดีเหมือนกัน <laughs> งั้นหนูดูซาลาเปาไป ดูไปเรื่อยๆซาลาเปาก็เปลี่ยนเป็นดวงใส เหมือนเงาะเนี่ย แสดงว่าใจหยุดเท่านั้นแหละ เป็นจุดที่จะทำให้เข้าถึงความสว่างภายใน เริ่มต้นจากอะไรก็ได้ แต่ลงท้ายเมื่อใจหยุดแล้วเป็นดวงใส เห็นไหมจ๊ะ แต่ต้องนึกอย่างง่ายๆสบายๆหลักมันอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนใหม่ต้องทำความรู้จักให้ดีง่ายๆสบายๆ เอามาทบทวนกันเลยง่ายๆสบายๆ <laughs> ง่ายๆสบายๆ <laughs> ถ้าอยากเห็นยากๆก็ไม่ยากหรอกทำให้มันลำบากลำบาก <laughs> พอหลังจากที่ฉันเพลเสร็จ กระผมก็ชวนท่านมานั่งสมาธิต่ออีก ในรอบบ่าย ที่หลวงพ่อเมตตามานำนั่ง ซึ่งพอนั่งเสร็จกระผมก็ถามท่านว่า นั่งเป็นอย่างไรบ้าง ท่านก็บอกว่า ท่านนั่งนึกถึง ลิ้นจี่ แทนเงาะ คือก็อยากฉันหลายๆอย่างชอบแล้วก็นึกงั้นไปเรื่อย เพราะเพิ่งฉันมาตอนเพลพอนึกถึงผลลิ้นจี่ไปเรื่อยๆ ก็มีผลลิ้นจี่ลอยไปลอยมาเต็มไปหมด จากนั้นผลลิ้นจี่ก็หายไป กลายเป็นหลอดแก้วใสสว่างมากๆท่านก็ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งเลิกนั่งในช่วงบ่าย ซึ่งพอเลิกนั่งในรอบบ่ายเสร็จ ท่านก็มาบอกกับกระผมว่า ท่านเห็นดวงสว่างใสอยู่กลางท้องตลอดเวลา ลืมตาอยู่ก็ยังเห็น เห็นตลอดเวลา ท่านก็แปลกใจมาก คือตัวท่านเองท่านก็แปลกใจทำไมนึกจะเห็นเฉพาะเวลาหลับตาไอ้นี่ลืมตาทำไมเห็นได้ ซึ่งกระผมฟังแล้วก็มีความสุขมากๆปีติใจมากๆ พอถึงช่วงเย็น กระผมชวนท่านมาร่วมพิธีปลูกต้นสน 2,000 ต้น ไปพร้อมกับวัดพระธรรมกาย ซึ่งพอร่วมประกอบพิธีเสร็จ ท่านก็มาเล่าให้กระผมฟังว่า ท่านนั่งสมาธิตอนร่วมพิธีนั้นรู้สึกสบายมาก ท่านเห็นดวงกลมใสสว่างขยายไปเรื่อยๆแล้วก็มีหลวงปู่มาอยู่กลางดวงกลมใสสว่าง พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเนี่ยผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย แล้วหลวงปู่ก็ขยายขึ้นเรื่อยๆจนจบพิธี เป็นสิ่งที่กระผมฟังแล้วปีติใจมากๆหลังจากที่ท่านมีประสบการณ์ภายในแล้ว ท่านก็ขยันนั่งสมาธิเองเลย ขยันมากขึ้น ซึ่งประสบการณ์ภายในของท่านก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกก็ถูกชวนกัน แล้วก็ท่านก็ลองทำ ง่ายๆสบายๆเห็นดวง จากเหาะมาลิ้นจี่มันเป็นดวงใสๆทั้งหลับตาลืมตาแล้วก็มีความสุขมากแล้วก็มีหลวงปู่ขึ้นมา ตอนประกอบพิธีปลูกต้นสน ทำให้เกิดความขยันนั่งสมาธิขึ้นมาเอง เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ท่านบอกกับผมว่า นั่งสมาธิแล้วมีความสุขสุดๆเลยนี่ภาษาของท่าน ไม่อยากจะลุกจากที่นั่ง เพราะนั่งสบายกว่าทุกๆวัน มันโล่งมันสบายจริงๆบอกไม่ถูกเลยเอาอีกแล้ว บอกบ่ถูกอีกแล้ว ความสุขอย่างนี้ไม่อยากให้จากไปเลย เห็นดวงใส สว่างผุดขึ้นมาเรื่อยๆขณะนั่งมีความสุขมาก เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตายกันนะจ๊ะ ให้นั่งง่ายๆสบายๆก่อน ให้เห็นดวงใสๆสว่างนี้เกิดขึ้น ให้รู้จักว่าความสุขที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกมันเป็นอย่างไร ตายแล้วจะได้ไปบอกกับชาวสวรรค์ก็ได้ ว่ามันเป็นอย่างงี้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  จากการที่ท่านได้มีประสบการณ์ภายใน ส่งผลให้ท่านรักการทำความดีมากขึ้น เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่จะมีอารมณ์รักในการทำความดีได้นั่น ใจต้องมีประสบการณ์ภายในอย่างน้อยระดับเห็นดวงใสๆขึ้นมาเอง กุศลธรรมเกิดขึ้นมาแล้วความบริสุทธิ์เบื้องต้นเกิดขึ้น และความรู้สึกว่า อยากจะทำความดีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปจะเกิดขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องใช้ความพยายามไปกระตุ้นเลย มันจะมีแรงกระตุ้นภายในที่ ผลักดันให้เกิดความรู้สึกชนิดนั้น เพราะฉะนั้นครูไม่ใหญ่เนี่ยจึงมีความ เห็นว่า ถ้าทุกคนในโลก ได้มีโอกาสทำ ง่ายๆสบายๆ จะนึกถึงซาลาเปาแอปเปิ้ล เงาะลิ้นจี่หรือของโปรดอะไรก็แล้วแต่ ดูไปเรื่อยๆในกลางท้องง่ายๆสบายๆแล้วดวงใสเกิดขึ้นมา ความรู้สึกที่จะรักในการทำความดีจะเกิดขึ้นมาเองเลย เรียกว่าอาจจะพูดได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องมีทหารหรือตำรวจในโลก อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีขบวนการยุติธรรม ไม่ต้องมีตำรวจ ไม่ต้องมีอัยการไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีราชทัณฑ์ ไม่ต้อง มีทนาย ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรไม่ต้องมีคุก เห็นไหมจ๊ะขยายเท่าไหร่ไม่หมดจบทุกที ถ้าหากทุกคนมีจิตสำนึกรักในการทำความดีมากขึ้นด้วยตัวของตัวเอง สุราเมลัยบุหรี่ยาเสพติดสิ่งไม่ดีในโลก มันจะหมดไปเองเลย เมื่อทุกคนได้ค้นพบแล้วว่า ทางรอดของตัว คือการเข้าถึงดวงใสๆภายใน ซึ่ง เขาจะไม่สนใจ ทางเลือกอื่นใดเลย จะไม่เลือกแสวงหาความสุขจากทางเลือกอื่นเลยเพราะไม่ต้องเลือกแล้ว เจอ ทางที่ดีที่สุดเป็นดวงใสๆนี่เห็นไหมจ๊ะ รักการทำความดีมากขึ้นเอง โดยที่กระผมไม่ต้องชวนเหมือนเมื่อก่อน คือ มีอยู่วันหนึ่ง ตอนกลางคืนก่อนจำวัด ท่านบอกกับผมว่า พรุ่งนี้เช้า ให้กระผมช่วยปลุกท่านไปทำวัดเช้าด้วย แต่ก่อนเอาน้ำสาดไปยังไม่ก็อยากจะตื่นไปทำวัดเลย กระผมฟังแล้วปิติใจอย่างบอกไม่ถูก หรือบางครั้งท่านก็จะมาพูดกับผมว่า ชวนทำความดีไม่เห็นจะต้องอายใครจะเกรงใจไปทำไม คำพูดสากลความคิดสากลเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม ความคิดสากล คือความคิดที่ทุกคนทำได้ อยากชวน ทำความดีโดยไม่เห็นจะต้องไปอายใคร ไม่ต้องไปเกรงใจใคร ให้กระผมชวนท่านได้เลย เห็นไหมจ๊ะ ไม่ต้องเกรงใจความเกรงใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าจะชวนใครทำความดีก็ไม่ต้อง
เกรงใจ
เกรงใจ เนื่องจากกระผมภาษาอ่อนกว่าท่าน และสิ่งที่กระผมต้องปิติใจมากก็คือ ท่านมาดูฝันในฝันจนจบรายการไม่เคยขาดเลย แต่เดิม5 นาที โดยที่กระผมไม่ต้องชวน แถมยังพูดกับกระผมว่า โอ้ท่านเข้าใจแล้ว ว่าทำไมกระผมถึงใจจดจ่อกับการดูฝันในฝันตลอดรายการ ไม่ยอมไปไหนเลย แถมท่านยังให้กระผมช่วยจดการบ้าน10 ข้อให้กับท่านด้วย สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กระผมปีติใจมาก กระผมเชื่อว่าถ้าทุกคนในโลกเข้าถึงธรรมะภายใน ความคิดคำพูดและการกระทำจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน จะคิดจะพูดและจะกระทำแต่ในทางที่ดี แบบเดียวกัน โลกนี้ก็คงมีแต่สันติสุขเห็นไหมจ๊ะ ความคิดนี้เกิดขึ้นแล้ว ขณะนี้ท่านคงดูฝันในฝันอยู่ แต่คนละจังหวัดคนละวัด กระผมขอฝากบอกผ่านทางคุณครูไม่ใหญ่ว่า ขอให้ท่านรักษาธรรมะไว้ให้ได้ตลอดไป มันนั่งสมาธิมากๆทำการบ้าน10 ข้อ บ่อยๆทุกวันทุกเวลา แล้วก็อย่าลืมดูฝันในฝันทุกวันนะครับ โอ้โหบอกผ่านจานดาวธรรมไปเลย สำหรับเรื่องประสบการณ์ภายในของกระผม ช่วงนี้ธรรมะภายในยังไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่นัก เห็นองค์พระบ้างเป็นช่วงๆยังไม่ชัดมั่นคงเท่าไหร่ ก็ผมขอลุยทำความเพียรก่อนนะครับ ถ้าธรรมะภายในมั่นคงกว่านี้กระผมจะเขียนมาเล่าให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝัน ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ โดยปกติกระผมจะรักการปฏิบัติธรรมเป็นชีวิตจิตใจ ยิ่งได้ฟังจากคุณครูไม่ใหญ่ที่คอยให้กำลังใจ ในการปฏิบัติธรรมแล้วยิ่งตอกย้ำให้กับผม รัก การปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้น หายใจเข้าออก ก็จะนึกถึงแต่เรื่องการปฏิบัติธรรม พูดคุยก็อยากจะพูดคุยแต่เรื่องการปฏิบัติธรรม เรื่องธรรมะเท่านั้น เรื่องราวอื่นไม่มีอารมณ์อยากพูดอยากฟัง ซึ่งกระผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งกระผมจะนั่งธรรมะประมาณวันละ9 ชั่วโมงอย่างน้อยทุกวันมาปีกว่าแล้วครับสาธุ โดยบางครั้งจะนั่งเนสัชชิกังคัง เป็นเวลาแรมเดือนต่อเนื่องกัน เนสัชชิกังคังคือไม่นอนนะ แต่ไม่ใช่เนสัชชิกังคุยไม่นอนจริงแต่ชวนกันคุย ตั้งอยู่ในอริยบทสามนั่งยืนเดิน โดย ถ้าไม่เห็นองค์พระจะไม่ยอมเลิกนั่งจนกว่าจะเห็นองค์พระ ซึ่งจะใช้ในเวลาที่ธรรมะภายในเริ่มจะหายไป บางครั้งจะลองทดสอบกำลังใจตนเองดูว่า จะนั่งได้นานเท่าไหร่ โดยไม่ลุกจากที่ ซึ่งเท่าที่ทำได้สูงสุดก็แค่ 21 ชั่วโมงต่อเนื่องกันที่สูงที่สุดในชีวิต อยากจะนั่งให้ได้หลายๆวันต่อเนื่องกันเหมือนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เคยเล่าให้ฟังถึงพระบางรูปที่ท่านทำได้เป็นเวลาหลายๆวันต่อเนื่องกัน โดยวันที่กระผมนั่งได้สูงสุดนั้นกระผมนั่งตั้งแต่ 9 โมงเช้า จนถึง 6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง พอนั่งเสร็จกระผมก็ไปบิณฑบาตต่อทันที ในอนาคตตั้งใจว่าจะนั่งต่อเนื่องให้ได้สูงกว่านี้ เพราะนึกทีไรแล้วปีติใจทุกครั้ง ส่วนในเวลาที่ลืมตาไม่ได้นั่งสมาธิ กระผม จะหมั่นทำการบ้าน10 ข้ออยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะข้อ7และข้อ9ถ้าไม่ได้ทำจะรู้สึกว่าตัวเองแย่มากๆเป็นชีวิตที่ไร้สาระ เพราะกระผมอยากจะมีที่พึ่งภายในมาก แม้ชีวิตก็ยอมแลกได้ ทำเถอะนะลูกนะ เพราะว่ายังหนุ่มยังแน่นอยู่ ให้รีบทำความเพียรซะก่อนที่ สังขารมันจะไม่ไหวร่างกายมันจะไม่ไหว เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยไปสู่จุดสลายด้วยกันทั้งสิ้นแหละ ยังไม่จบ แต่ว่านี่คือชีวิตของสมณะ เรามาฟังชีวิตสมณะกันสักหน่อย เรื่องของท่านยังไม่จบนะจ๊ะประสบการณ์ภายใน มันยาวก็ต้องตัดเป็น2 ตอน ไว้พรุ่งนี้เรามาฟังกันต่อนะจ๊ะ